สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องงานบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อเรื่องจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิดีโอแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สามารถรับชมได้เลยค่ะ
จิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า จิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าหมายถึง ความเข้าใจถึงสาเหตุ หรือเหตุผลของการประหยัด การร่วมมือกันเพื่อรักษา ควบคุมดูแล หาวิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่ให้เหมาะสม และเป็นไปตามความจำเป็น รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรม หรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัด ตลอดจนกระตุ้นและสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัว สังคม และประเทศชาติ มีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นักเรียนครับ รู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า แนวทางการมีส่วนร่วมในการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างประหยัดและคุ้มค่า มาดูการใช้น้ำอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นกันก่อนนะครับ ไม่ทิ้งเศษอาหาร กระดาษ สารเคมีทุกชนิด และผ้าอนามัยลงในชักโครก เพราะจะทำให้สูญเสียน้ำในการกดล้างสิ่งเหล่านี้หลายครั้ง 2. ตรวจสอบการไหลของน้ำโดยดูจากท่อน้ำ ก๊อกน้ำ หรือสายยาง หากพบควรรีบบอกผู้ปกครองให้ซ่อมทันที ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำ เช่น ชักโครกประหยัดน้ำ ฝักบัวประหยัดน้ำ ก๊อกประหยัดน้ำนะครับ รดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าขณะที่อากาศเย็น ช่วยประหยัดน้ำได้มากกว่าการรดน้ำตอนแดดจัดนะครับ ปิดน้ำไม่ให้ไหลทิ้งขณะอาบน้ำ สระผม ล้างจาน แปรงฟัน ถูสบู่ ล้างผักผลไม้และล้างจานในภาชนะที่กักเก็บน้ำได้เพียงพอ โดยไม่ต้องเปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลา ใช้น้ำสุดท้ายของการล้างจาน ซักผ้าหรือถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้ ซักผ้าด้วยมือและรองน้ำแค่พอใช้ ไม่เปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลา และนี่คือการใช้น้ำอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นนะครับ มาดูการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นกันบ้างนะครับ ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เพราะคุณภาพได้มาตรฐานและประหยัดพลังงาน ถ้าอากาศไม่ร้อนมากควรเปิดพัดลมแทนการเปิดเครื่องปรับอากาศ หมั่นตรวจสอบสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ หากพบว่าชำรุดให้รีบบอกผู้ปกครองซ่อมแซมทันที ใช้หลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงาน เช่น หลอดไฟแบบตะเกียบ ไม่ควรพรมน้ำเสื้อผ้าจนแฉะ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าเวลารีดผ้า ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันหลายชนิด ปิดตู้เย็นให้สนิท ไม่เปิดตู้เย็นบ่อย ทำความสะอาดตู้เย็นเป็นประจำ และไม่ใส่ของร้อนในตู้เย็นนะครับ และนี่คือการใช้ไฟอย่างประหยัดนะครับ ความรู้เพิ่มเติม ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 คือ เครื่องหมายการแสดงประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆนะครับ มีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดพลังงานและทรัพยากร เช่น โครงการห้องเรียนสีเขียว เพื่อส่งเสริมทัศนคติและค่านิยม ในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพแก่เยาวชนของชาติ ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยม โดยผ่านระบบการศึกษาของประเทศ เพื่อปลูกฝังอุปนิสัยในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพให้ยั่งยืนนะครับ โครงการ 555 ช่วยลดค่าไฟฟ้าของคนไทย ร่วมใจลดภาวะโลกร้อน ซึ่งมีเป้าหมายรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 ในช่วงฤดูร้อน เพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานของประเทศ โครงการนำร่องผลิตไบโอดีเซลตามแนวพระราชดำริ ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการช่วยลดภาวะโลกร้อน โครงการปลูกป่าถาวรนะครับ
8 วิธีประหยัดพลังงานให้บ้านคุณ การทำให้บ้านของเราประหยัดพลังงานไม่ใช่เรื่องยาก ไปดูกันว่ามีวิธีใดบ้าง วิธีที่ 1 ปลูกต้นไม้ช่วยบ้านประหยัดพลังงาน ร่มเงาของต้นไม้จะช่วยลดความร้อน ไอน้ำจากต้นไม้ช่วยให้อากาศรอบๆบ้านเย็นสบาย และปลูกหญ้าคลุมดิน ช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน วิธีที่ 2 ติดกันสาดคุณค่าที่เจ้าของบ้านควรรู้ กันสาดจะช่วยบังแสงแดด ลดความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างดี วิธีที่ 3 ติดฉนวนกันความร้อนให้บ้าน ฉนวนกันความร้อน คือวัสดุที่กั้นความร้อน ส่งผลให้บ้านเย็นสบาย ลงทุนติดเพิ่ม รับรองว่าคุ้ม วิธีที่ 4 รีดผ้าไม่ให้เปลืองไฟ ทำไงดี รีดผ้าต่อหนึ่งครั้ง ควรรีดหลายๆชุด และรีดผ้าบางก่อน ไม่พรมน้ำชุ่มจนเกินไป เพราะจะเสียความร้อนในการรีดมากขึ้น อย่าลืมถอดปลั๊กก่อนรีดเสร็จ 3-4 นาทีทุกครั้ง เพราะความร้อนที่ยังมีอยู่ รีดผ้าเช็ดหน้าได้อีกหลายผืน วิธีที่ 5 อาบน้ำอุ่นแบบอุ่นกระเป๋า คอยตรวจอย่าให้มีน้ำรั่วจากฝักบัว เพราะจะทำให้เครื่องทำงานโดยเปล่าประโยชน์ ปรับความแรงน้ำระดับปานกลางก็พอ ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเฉพาะวันที่อากาศหนาว วิธีที่ 6 เป่าผมยุคนี้ต้องประหยัดพลังงาน เลือกที่เป่าผมที่มีขนาดพอเหมาะกับการใช้งาน เช็ดผมให้หมาดๆก่อนไดร์แต่งทรง ถ้าแค่เป่าผมให้แห้ง ใช้ลมเย็นประหยัดกว่า วิธีที่ 7 ตู้เย็นชื่นใจ ค่าไฟก็ลด ควรตั้งตู้เย็นห่างจากผนังอย่างน้อย 15 เซนติเมตร อย่าแช่ของจนแน่น ความเย็นจะไม่หมุนเวียน ไม่ควรเปิดตู้เย็นค้างไว้นานๆ มันละลายน้ำแข็งอยู่เสมอ และไม่ควรนำอาหารร้อนแช่ทันที วิธีที่ 8 รู้ไว้ก่อนติดแอร์ เลือกใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ และมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ตรวจดูไม่ให้มีช่องให้อากาศร้อนภายนอกเข้าสู่ภายในห้อง ในห้องนอนไม่ควรติดพัดลมระบายอากาศ 8 วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ บ้านคุณก็ประหยัดพลังงานแล้ว ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าลดลง สบายเงินในกระเป๋า ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายอย่าลืมเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะคะ และนี่คือสาระดีๆจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงานค่ะ
Energy Guide 5 วิธีประหยัดพลังงานง่ายๆในที่ทำงาน การประหยัดพลังงานในที่ทำงานนั้นไม่ยาก ถ้าทุกคนร่วมมือกัน และทำอย่างต่อเนื่อง รับรองเห็นผลแน่นอน วิธีที่ 1 การใช้ลิฟต์ให้ประหยัด โดยการไม่กดลิฟต์ขึ้น ลงพร้อมกัน หากต้องการขึ้นให้กดขึ้น หากต้องการลงให้กดลง ขึ้นลงชั้นเดียว เราควรหันมาใช้บันไดดีกว่า มองหาเพื่อนร่วมทางเพื่อช่วยกันประหยัดพลังงาน วิธีที่ 2 คอมพิวเตอร์กินไฟน้อยเมื่อใช้ถูกวิธี อันดับแรกให้เลือกใช้หน้าจอขนาดเล็ก จะกินไฟฟ้าน้อยกว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ช่วงพักอย่าลืมปิดสวิตช์หน้าจอ ตั้งเวลาประหยัดหน้าจอหรือ screen saver ไม่ให้นานเกิน 15 นาที ที่สำคัญใช้งานเสร็จ ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก แบบนี้ประหยัดแน่นอน จากคอมพิวเตอร์ก็มาถึงเครื่องปรินเตอร์ วิธีที่ 3 ใช้เครื่องปรินเตอร์กี่ทีก็มีแต่ประหยัด เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลดจำนวนเครื่องปรินเตอร์ ด้วยการใช้ระบบเครือข่าย เมื่อจำนวนเครื่องปรินเตอร์น้อยลง การใช้ไฟฟ้าก็ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับ ตรวจทานความถูกต้องก่อนสั่งพิมพ์ จะช่วยประหยัดทั้งไฟฟ้า กระดาษ และหมึกพิมพ์ ลดการใช้ปรินเตอร์ด้วยการส่งเป็นอีเมลแทน วิธีที่ 4 ถ่ายเอกสารให้ประหยัดง่ายนิดเดียว วิธีนี้เริ่มจากการถ่ายเอกสารเท่าที่จำเป็น กดปุ่มสวิตช์พักเครื่อง Standby Mode เมื่อใช้งานเสร็จ เพราะจะกินไฟฟ้าน้อยกว่าปุ่มสวิตช์พร้อมใช้งาน ปิดเครื่อง ถอดปลั๊กหลังเลิกใช้งานทุกครั้ง วิธีสุดท้ายง่ายมาก ปรับแอร์ที่ 26 องศาเซลเซียส ปิดไฟตอนพักเที่ยง เท่านี้ก็จะช่วยให้สำนักงานและออฟฟิศของคุณประหยัดไปได้อีกเยอะ 5 วิธีง่ายๆแค่นี้ก็ทำให้คุณเป็นนักอนุรักษ์พลังงานตัวจริงแล้ว และนี่คือสาระดีๆ จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการบ้านนะคะ การบ้านหนูอยู่ในใบงานที่แจกไปนะคะ นั่นก็คือใบนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนนะคะ วิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดเนี่ย นักเรียนทำอะไรบ้าง อย่างเช่น ถอดปลั๊กก่อนที่จะรีดผ้าเสร็จประมาณ 3-5 นาที เขียนนะคะ เขียนให้ครบทั้งหมด 6 ช่องเลย แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานใบนี้สามารถมาส่ง teacher ได้ในวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ วันนี้ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ